สวัสดีครับ มื้อนี้
อีกอย่างหนึ่ง
เบิ่ง
บอกมันลง บ่แม่นเมนูว่ายามสิกินสิไม่
ครับ เมนูลาบปลาดุกแน่ แล้วก็มีทอดปลา ทอดปลาคิด อันสูตรคิดพ่อครับ นี่ครับ ทอดปลา สูตรคิดพ่อครับ นี่แหละครับ ชีวิตอยู่นี่ สามก้อนเสา
สามขี้เมา
สามก้อนเสา สามขี้เมา
สามขี้เมา มันสิให้สิได้สิเที่ยง
เอาจังใดก็ซ่าง มื้อนี้ก็ขอที่แล้วครับ ผมขอติดตามด้วยนะครับ แล้วแอ๊ดพาลุย นี่ละ เฮาบ่มีหยังนะ เนี่ย
ติดบักพริกลงมาได้ไหม
กระเดา กระเดาก็บ่มีนั่น มีเกี้ยวไหม กระเดาน่ะ
มี 30 บาทอยู่เลย
มา
มี 30 บาทอยู่
ผักกระเดาเกี้ยวครับ อันนี้แอ๊ดพาลุยเฮ็ดสูตรใหม่ สูตรคิดพ่อ
กินน้ำจิ้มที่ละ แซ่บ
นี่แหละครับ
โอ้ย
แล้วก็นี่ก็
อะไร
ลาบปลาดุก คนเฮา
บ่ได้กินหลาย กินส่ำนี้พอนะ
นะครับ
เฮ็ดเฉพาะ
ครับ อ๋อ โอเค